สวัสดีครับ ผมนายศุภณัฐ คงช่วย วันนี้จะมาถ่าย vlog สถานที่สำคัญในวัดราชบพิธไปดูกันนะครับว่ามีสถานที่ไหนที่สำคัญกันบ้าง วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรวิหาร ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเป็นวัดประจำราชกาลเมื่อพ.ศ. 2412 มีพิธีก่อพระฤกษ์เมื่อวันที่ 22 มกราคม พ.ศ. 2412 สถานที่แรก รูปปั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ที่ตั้งอยู่ในวัดราชบพิธ มีความสำคัญในเชิงสัญลักษณ์และประวัติศาสตร์ เนื่องจากวัดแห่งนี้เป็นวัดประจำรัชกาลที่ 5 และเป็นสถานที่ที่พระองค์ให้สร้างขึ้นมาในปีพ.ศ. 2412 และหนึ่งอีกสถานที่ที่สำคัญก็คือตึกม.1 ซึ่งสมัยก่อนนักเรียนชั้นม.1 จะได้มาเรียนที่ตึกในวัดแห่งนี้ ซึ่งถูกสร้างขึ้นเมื่อรัชกาลที่ 5 เพื่อเป็นสถานที่สำหรับจัดการเรียนการสอน แก่พระราชโอรสและพระราชธิดา รวมถึงผู้ที่อยู่ในราชสำนัก ตัวอาคารมีลักษณะเป็นสถาปัตยกรรมแบบตะวันตก ผสมผสานกับความเป็นไทย สะท้อนถึงอิทธิพลจากวัฒนธรรมยุโรปยุคนั้น ซึ่งเริ่มมาจากในประเทศไทย ในอดีตเคยเป็นสถานที่สำหรับจัดการเรียนการสอนและการประชุมสำคัญของราชวงศ์ ปัจจุบันตึกม.1 ถือเป็นส่วนสำคัญของเขตวัดราชบพิธ เปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชม โดยยังคงรักษาความงดงามและคุณค่าทางประวัติศาสตร์เอาไว้ สุสานหลวง ตั้งอยู่นอกเขตกำแพง ทางด้านทิศตะวันตก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเป็นที่บรรจุพระอัฐิและพระสรีรางคาร เพื่อเป็นพระบรมราชูทิศพระราชกุศลแก่พระบรมราชเทวี พระราชเทวี เจ้าจอมมารดา พระราชโอรสและพระธิดาในพระองค์ มีรูปแบบสถาปัตยกรรมต่างๆ กันทั้งเจดีย์ พระปรางค์ วิหารแบบไทย แบบขอม และแบบโกธิก ตั้งอยู่ในสวนซึ่งมีต้นลั่นทมและพุ่มพันธุ์ไม้ต่างๆ ปลูกไว้อย่างสวยงาม อนุสาวรีย์ที่สำคัญคือเจดีย์สีทอง 4 องค์ เรียงลำดับจากเหนือไปใต้ ซึ่งมีชื่อสอดคล้องกันดังนี้ 1. สุนันทานุสาวรีย์ 2. รังสีวัฒนา 3. เสาวภาประดิษฐาน 4. สุขุมลนฤมิตร ทั้งนี้สุสานหลวงในปัจจุบันมีจำนวนอนุสาวรีย์ทั้งหมด 34 องค์ และมีการจัดตั้งกองทุนสุสานหลวงวัดราชบพิธ ขึ้นมาเพื่อดูแลสุสานหลวงให้มีความงดงาม เพื่อคนรุ่นหลังได้เข้าชมต่อไป